ทีนี้เนี่ยหลายคนเป็นกังวลหลายฝ่ายเป็นกังวลนะคะกับในเรื่องของเทศกาลบอลโลก แต่ว่าในภาคของผู้ประกอบการค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอบอลหรือว่าประชาชนทั่วไปแล้ว เทศกาลฟุตบอลโลกนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของแง่การจับจ่ายเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้มีการจัดสนามแข่งขันที่บ้านเราเลย แต่ว่าลักษณะของการถ่ายทอดสดตามร้านอาหารสถานบันเทิง ก็ช่วยกระตุ้นการจับจ่ายได้มากขึ้นวันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกันกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวัฒน์ทิพย์โสดค่ะ เป็นอาจารย์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
ทั้งสองท่านครับครับผม
ค่ะ ตอนนี้นอกจากหลายฝ่ายจะมีความกังวลในเรื่องของพนันบอลนะคะที่อาจจะสร้างปัญหาอาชญากรรมมาสู่ประชาชนได้ แต่ว่าถ้ามองในมุมในแง่ของการตลาดเทศกาลบอลโลกอะค่ะ จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายมากขึ้นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับผม ในส่วนของผมนะครับที่ผมมองเนี่ยขออนุญาตเป็น2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกนะครับก็คือมหกรรมฟุตบอลโลกเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่คนทั่วโลกกำลังจ้องจับตามอง
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่พร้อมที่จะร่วมเชียร์ร่วมชมกับทีมของตนเองที่เข้าไป 64 ทีมในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมีการชมอย่างสนุกสนานแล้วก็สร้างความตื่นเต้นเร้าใจในแต่ละเกมที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ฮะ
นะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับที่ดูเนี่ยใครจะไปคิดนะครับว่าเอเชียอย่างซาอุดีอาระเบียเนี่ยจะสามารถชนะอาร์เจนตินาได้เห็น
อืม
ค่ะ
ไหมครับประเด็นแรกนะครับส่วนมุมที่2นะครับที่ผมมองในฐานะการตลาดก็คือภาคธุรกิจเนี่ยนะครับจะมีส่วนในการที่จะกระตุ้นแน่นอนโดยเฉพาะธุรกิจบริการ
ค่ะ
ร้านอาหารเครื่องดื่มนะก็จะมีการกระตุ้นให้ผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเข้าไปจับจ่ายใช้สอยนะครับมากยิ่งขึ้น รวมถึงธุรกิจอาหารที่เป็นลักษณะแบบ delivery
ค่ะ
อยู่ที่บ้านก็รับชมได้สั่งมาชมที่บ้านได้สั่งมากินที่บ้านได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงธุรกิจเสื้อผ้า เชื่อว่าทุกคนที่ไปเชียร์ มีทีมอยู่ในใจเนี่ยก็อยากจะซื้อเสื้อเพื่อเป็นของที่ระลึก
ฮะ
ในการที่จะเก็บเอาไว้เพราะว่า4 ปีมีครั้งหนึ่งเนี่ยในการที่จะเก็บสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นของที่ระลึกที่มีคุณค่ามากครับเพราะฉะนั้นกระแสในการที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้ผมมองว่ามันจะมีการเจริญเติบโตเพิ่มสูงขึ้นในช่วง เดือน2 เดือนที่ผ่านมานี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าโอ้โหปีนี้ถ้าเทียบกับ4ปีที่แล้วเนี่ยมันดูหงอยเหงาพิลึกนะครับแต่อาจารย์ก็บอกให้แง่คิดมาคือหลายคนเขาไม่ได้ไปดูที่ร้านอาหาร
ใช่
ค่ะ
หลายคนก็ดูที่บ้านอย่างนี้ก็มี
ครับ ครับ
เออฮะฮะ
ก็ดูที่บ้านครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดสดใช่ไหมครับแล้วก็ธุรกิจอาหารที่เป็นลักษณะแบบ
ครับ ใช่
delivery เนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนก็ลดความเสี่ยงโควิดแล้วก็ลดความเสี่ยงทางด้านอุบัติเหตุด้วยที่ผม
อืม ครับ
ค่ะ
มองนะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ทีนี้ในส่วนของแง่ในเรื่องของ การตลาดอะค่ะอาจารย์ ในส่วนของตัวผู้ประกอบการเองจะต้องมีการส่งเสริมการขายยังไงไหมคะ
ครับ
ในช่วงนี้ที่เอามารับกับกระแสบอลโลกอะค่ะ
ครับ ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการก่อนที่จะมีการถ่ายทอดฟุตบอลโลกเนี่ย เขาอาจจะได้มีการวางแผน ในการที่จะจัดเตรียมสถานที่จัดร้านนะครับแล้วก็จัดในเรื่องของ
ค่ะ
service บริการต่างๆให้กับผู้บริโภคเนี่ยน่าจะมีการวางแผนในเบื้องต้นพอถึงจังหวะในช่วงที่มีการถ่ายทอดนะครับสิ่งสำคัญที่จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายเนี่ยอย่างน้อยก็คือเรื่องของการลดราคาสินค้าแจกแถม ซึ่งเป็น basic พื้นฐานที่ผู้บริโภคมีความสนใจแต่ถ้ามีการเพิ่มที่เป็นลักษณะแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าไปร่วมลุ้นและเชียร์แล้วก็ทายผลวันต่อวันวันต่อคู่มันก็จะเป็นการกระตุ้นความต้องการให้กับผู้บริโภคที่มาใช้จ่ายในผู้ร้านค้าหรือผู้ประกอบการได้อีกครับ
ค่ะ อ๋อก็ถือว่ามีสิ่งจูงใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพิ่มนิดนึงครับอาจจะเป็นลักษณะถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็อาจจะมีมินิคอนเสิร์ต
ค่ะ
เล็กๆนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
คือโชคดีที่ปีนี้เนี่ยเราได้ชมการถ่ายทอด 5 โมงเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
5 โมงเย็น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็ตี 2มันก็แล้วแต่ว่าช่วงเวลาแต่ละคนที่อยากจะดูก็สามารถเลือกดูได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ถ่ายทอดในเอเชียบ้านเรา
ค่ะ ค่ะทีนี้เนี่ยมันมีคู่ถึงตี 2อะค่ะอาจารย์ในส่วนของตามร้านเองเนี่ยเขาจะต้องระวังตรงจุดไหนเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าในเรื่องของเวลาการปิดร้านเนี่ยมันมีผลเหมือนกัน
ใช่ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ผมว่าผู้ประกอบการเองก็จะต้องมีจรรยาบรรณเนาะ
ค่ะ
ผู้บริโภคก็ต้องมีจรรยาบรรณในเรื่องของการไปใช้บริการนะครับเพราะเวลาเปิดปิดตามกฎหมายบ้านเราเนี่ยเขามีระบุไว้อยู่แล้วเราก็น่าที่จะเคารพกติกามารยาทของ กฎหมายของบ้านเรานะสิ่งสำคัญเลยครับก็คือการเปิดปิดของร้านค้าเนี่ย จะต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายที่ทางรัฐบาลได้ระบุเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่เซฟไปในตัวด้วยทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคที่เข้าไปใช้บริการด้วยนะครับนอกจากนั้นการจัดจำหน่ายสุราแอลกอฮอล์ก็ต้องดูว่าเยาวชนเนี่ย นะไปมั่วสุมกันมากน้อยขนาดไหนก็ต้องมีการปรามมีการพูดคุยแล้วก็มีการ
ค่ะ
ซักถามในรายละเอียดต่างๆว่าทำไมถึงมาเพราะอะไรยังไงที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้ลดน้อยลงไปครับ
นะคะก็ถือว่าเทศกาลบอลโลกเนี่ยแหละก็ถือว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวรรษทิพย์โสตค่ะ
ก็อยากจะฝาก
ครับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้ดูฟุตบอลเป็นเกมกีฬามากกว่าเป็นการพนันนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดูฟุตบอลเป็นเกมกีฬามันสนุกนะถ้าเป็นเกมพนันเนี่ยมันมีแต่จะจนลงจนลงจนลงนะครับก็อยากจะเตือนสติ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ดูฟุตบอลเป็นกีฬาครับผม
ค่ะนะคะก็ฝากข้อคิดทิ้งท้ายมาด้วยนะคะกับสำหรับอาจารย์สัตวรรษทิพย์โสตนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ